นี่นี่นี่พ่อค้าหาย
อืม
บอกจอย
โอ้ลายสวยด้วยนี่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 ลายสวย
จอย
คนหล่อประจำเอแบก
<laughs> นี่พ่อค้ารอ
นี่แม่นี่มามาดูนี่
อุ้ยอาม่า
มะเขือยาวนี่
เอ้ยนี่
จะไปย่างผัด
อุ้ยมีหมักลิ้นไหม้น้ำแหละ
กินข้าวเหนียว
คุกมาจากไหนเนาะ
นั่นแหละเลย แม่มามาเนี่ย
แม่
อ่ะเท่าไหร่เธอ
ยาน
อืม
สี่สิบ อันนี้ยี่สิบ อันนี้อัน สาม
ทำอะไรกิน ไปนะ
ลูกอ้วน
โดนลูกค้าลุม
ไม่อ้วนมันยาก
ได้ เนี่ยแม่เต็มไม้เต็มมือ
ยาวด้วย
เอาไหมเพื่อนกุ้งเอาไหม
ไม่เอาอะยายกุ้งไม่ทำกับข้าวกินหรอก
ไม่ใช้งานแล้วเหรอฟังนี้
ไม่ไม่มีงานจะให้ทำแล้วแก่แล้วอ่ะ
เหรอ
โอ้โห
นี่ผู้สาวมาแล้ว
จะจำชื่อได้นะนะเพื่อนนะ
เอ้ยเพื่อนกันจำไม่ได้มันได้ อร่อยไหมนี่นะเนาะ
นึกว่ากลับไปอยู่บ้านนอกแล้ว
โอ้ยหากินในกรุงเทพนะสิบบาทเอาไปสองอันยี่ลูก
โคโควิด
เอามาแตงมะเขือก็ได้
ตั้งแต่โควิดนอนอย่างเดียวเดินไม่เป็นงอกงอกเลยเส้นเอ็นยึดไปหมด
อ๋อ ว้าเอาอะไรอีกมะแตงมะเขือได้หมดนี่มะเขือเนี่ยนี่นี่ผักชีเนี่ยผักชีอยู่ เนี่ยผักชีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เนี่ยเนี่ย
นี่นี่ใหญ่ด้วยนะ
ใส่เป็นเขา
หมูมันไม่ดี
พริกจะอยู่นี่
ว่าพริกเต็มตู้อยู่นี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 ่อันนี้จะบาท
ยี่สิบเอาไปสิบบาทก็ได้ไปนี่ไปหนูหนูเอาไปแล้ว
อ๋อบอบอบอ บอ
เอามะเขือนี่สิบบาท
มันบ่ผ่านสิบบาทก็ได้
บ่มีบ่ได้ไปลาวฟังนี่นะ
โดนลุม
บ่มี
พ่อค้า
บ่มีที่ลาวมีแต่
ฮะ
เอามีมีหอมแดงไหม
โอเค โอเค แป๊บตึงแป๊บตึง
มีหอมแดงอันนี้อย่างเดียวแม่
นี่ไง
นี่
หอมกระเทียมเยวัน
แม่ไปไหนแล้วนั่นน่ะนะ
ดู
ลูกสาวไปไหนแล้วอยู่ไหม เออ
พี่ยัง
ผล ผลไม้
ยายมาไหม จะกินอะไรไหมนั่นน่ะ ทอนสี่ร้อยสี่สิบบาท
ไม่บาทได้
อ้วนขึ้นเนอะแต่ก่อนผอม
อะไรจะบาท
ลูกค้าเยอะ
วันมันมีทุกอย่างเลย
มะเขือนี่เท่าไหร่นะ
ถุงละยี่แม่ถุงละยี่มะเขือมะเขือป้อสิบบาท
ใส่หัวบ้างวะ
โอ้ ใส่บัวกับปลาเจ้ามีกุ้งสดด้วยหนู มาหนู
เออ
มาเนี่ย
ไม่ได้นะให้พ่อแม่
ได้แมงกะพรุนมา
นี่นะ สิบห้า
ได้บาท
ที่
ปูมาแต่บ้านเมื่อวาน
เป็นยังไงโคตรอ้วนเลยนะ
อ่าได้ได้ไม่เป็นไรรถไปนานๆเจอกันที ครับ ครับครับ
โดนลุม
เออ อ๋อ ครับ นี่แบบนี้ ผมก็นี่แหละ อันนี้ สี่สิบบาท เอาจะสี่ ตัวนี้เนาะ
โอ้ลูกค้าเยอะ
มา ยี่ สามสี่ห้า ได้อยู่สี่สิบพอดี
ตาจอยโดนลุมแล้วตาจอย <laughs>
อันนี้เท่าไหร่น้องกี ห้ากับสี่เป็นเก้าแล้วอะไรอีก เลยเลย ได้ครับได้
อะไร
นี่ได้ โลละร้อย ได้ตัวปูตัวพี่เอาอันนี้ไปลูกหนึ่งก็ได้นี่เนี่ยเอาไว้สิบห้าไปสิบบาทเนี่ยไปกิน
คนลูกค้าเยอะมากตาจอย
พริกมียังพริกอ่ะ อันนี้สิบบาทเลย ลูกละยี่
แตงแตงลูกใหญ่เนี่ย ลูกค้าจ๋า
สิบบาท
เขาเป็นยัง
ตำได้ผัดได้
ไม่ใช่ช่องมาผักวะ
ตำ
อืม นี่ สิบห้าบาท
อันนี้โลละหกสิบ ถ้าลูกเล็กอ่ะสามห้า
โมเดลเขาเลย
อ๋อฮะนี่
อยู่นี่เอามาฝากอยู่นี่โอ้คนละคนเนาะ มาเอาแบบไหนแบบสิบห้าหรือ
นี่ทุกคน
องุ่นมีค่ะองุ่นองุ่นร้อยสี่สิบบาทจ้ะ
มีครบทุกอย่าง
แม่บอกหนูเจ็ดสิบห้าทอนยี่สิบห้า
อ่าตาทอนแปดสิบห้า
ทอนแปดสิบห้า
รีบมาก่อนแป๊บเดียว เอาไม่ตังทอน
กับข้าว
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาโอเคไป
สิบห้า
เอาว่าไม่เอาเมื่อกี้
อ่าทอนแปดสิบห้าจ้า
เอา
แต่เอาไม่ตังทอนไม่เอาเพราะ
อ๋อเนี่ยยังมาแตงกวา
อ๋อ
ของเพียบ ทุกคน
ยายาเอาผักกาดขาวอยู่นี่นะผักกาดขาวฝั่งนี้นะ
นี่เวลาองุ่นนะเปิด
อย่างนี้
โอ้ โห
อันนี้โลครึ่งได้ไหมเก้าสิบบาท เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
นี่ โอ้โห มัชิดรา
ร้อยเจ็ดสิบ
แล้วก็
ค่ะ
อย่าถอยอย่าถอย
อืม
แต่ไม้ไม่มีค่ะ
ดีแท้ โดนลุมเลย
ว่าจนเศร้าแห่งลุ่มไป
มี ค่ะ
เออ
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
มีมีขอบคุณครับเอาจีนหรือไทย
จีนนี่แหละ
จีนสองถุงยี่
<laughs> จีนหรือไทยอะ
สองถุงยี่นะ
ไทยก็มีนะไทยกันไปสิบบาท
วางไว้วางไว้วางไว้ มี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 
สะระแหน่
โอ้ตัวไหนดูก่อนนะ
แอปเปิ้ลใครยังไง
มีมีก่อนเลยนะ
แอปเปิ้ลยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ ไม่มีแล้วมั้งตัวไหน
ถ้าในป้าไม่ได้มาป้าจะเพิ่งกินไปนี่ต้นหอมบางทีมาแล้วไม่ได้ขาย
ต้องลดกับข้าวนะ เอาไปห้าใบร้อยไปห้าใบร้อยไป ห้าใบร้อย สองนะโอเค
อ่ะ ใส่ถุงนะ เดี๋ยวมาไปไปเอาตังค์มา
ครับครับ สอง สาม
นี่พ่อค้า
สี่ หก เจ็ด แปดอ่าหนึ่งร้อยพอดีครับ
อ้าหนึ่งร้อยได้เต็มถุง
โอ้ยไปเซ
<laughs> ได้เต็มถุงหนึ่งร้อยถูกมาก สิบบาทสิบบาท
โลครึ่งครับผม โลละหกสิบโลครึ่งเก้าสิบ ครับผม
ไปไปสั่งใหม่ไหมสั่งดูกันไหม สั่งดูกันไหมมาสั่งอีกรอบ
มันคือเขาบ่ได้เดี๋ยวเด้อ อ่าแป๊บนึง อันนี้ก็เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทเหมือนกัน
ลูกละยี่สิบค่ะ
อ๋ออันนี้รุ่นอันนี้รุ่น สีกันสองลูกเลย
เอาอีกลูกหนึ่งก็ได้หกสิบบาท อ่าตอน ตอนหกสิบ
พ่อค้ายัดเยียด
อาจารย์ลูก้าบอกพ่อกินเลยเนาะ
ยัดลูกค้าพอกินเนาะ
ตอนหกสิบเออเรียกใหม่ได้หนูเปลี่ยนใหม่ได้ลูก เออไม่ถูกใจเปลี่ยนใหม่ได้
อืมก็เลือกเองได้เนาะ
ครับ
ได้ยัง อืมกับข้าวก็ยังขายดีกว่าหลัง
โดนลุมตลอดมาซอย
บาวิวบ่มาบ่บาวิว
เบาวิวหยุด
คือหยุดบ่อยแหละ ครับ
เบาวิวรวย
เอ้ สบายเนาะ
อืม นี่ทุกคน
ไปบ่สิไปไหนบ่นี่แกยังบ่นี่กินนะ
ไอ้
แม่ไปแจ้งให้ดึงถั่วไว้แม่เป็นพัก
มัก
ดึงถั่วไว้ไหมล่ะ